ชื่อของ Alfheim เนี่ยมาจากตำนานปรัมปราเรื่องเล่า เรื่องเทพยดาของชาว Nordisk หรือพวกไวกิ้งนะครับ Alfheim ก็คือเป็น ที่อยู่อาศัยหรือโลกของ เป็นบ้านของเอลฟ์นะครับถ้าเราเคยดู Lord of the Ring ก็จะมีพวกเอลฟ์ที่เป็นเทพผมยาวยิงธนูนั่นแหละครับ นี่คือ Alfheim Alfheim เนี่ยเป็นเต็นท์ทรงกระโจมสูงสวยมากนะครับมีขนาด 2 ขนาดด้วยกันที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือขนาด 19.6 ตารางเมตรนะครับ 19.6 ตารางเมตรเนี่ยกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 5 เมตรใหญ่มาก กว้างขวางมากสำหรับเป็นเต็นท์ครอบครัวนะครับสูง 3.5 เมตรโปร่งโล่งสบายมากนะครับ แล้วก็มีขนาดที่ย่อมกว่านี้ก็คือ 12.6 ตารางเมตรนะครับก็ขนาดย่อมๆเลยสำหรับ3คน4คนนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่า Alfheim ตัวนี้ มีอะไรเด่นๆบ้างเชิญเลยครับ Alfheim เนี่ยจะมีประตูหน้าที่ใหญ่มากครับ เข้าออกสบายมาก เปิดได้2ข้างนะครับจะมีซิปซ่อนอยู่ที่นี่ สามารถจะเปิดกว้างได้เลย นะครับ สามารถจะก้าวเข้ามาข้างในนี้ เปิดกว้างได้นะครับ ถ้าเราต้องการให้มันระบายอากาศเต็มที่ก็เปิดได้เลย ถ้ากลัวแมลงก็ปิดถ้ากลัวฝนก็มีผ้าข้างนอกอีกชั้นหนึ่ง ลองเข้ามาดูข้างในกันครับ นี่นะครับภายในของ Alfheim 19.6 ใหญ่โตสวยงามมากนะครับกว้างถึง 5 เมตรด้วยกัน ซึ่งเราอาจจะใช้มันกว้างๆอย่างนี้นะครับตั้งที่นอน ชุดโต๊ะนั่งนะครับข้างในได้สบายมาก ความพิเศษของ Alfheim ก็คือเหมือนกับ Nordisk Legacy ทุกหลังนะครับเพราะว่าวัสดุที่เขาใช้เนี่ยก็คือ Technical Cotton ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Nordisk ซึ่งมันจะสามารถจะระบายอากาศผ่านเนื้อผ้าออกไปได้ทำให้มีบรรยากาศภายในเต็นท์ที่ดีมากไม่ร้อนอบอ้าวแม้กระทั่งข้างนอกจะร้อนขนาดไหน แล้วก็กันฝนสนิท นอกจากนั้นลองดูบรรยากาศภายในสิครับว่ามีแสงส่องลอดเข้ามาสวยงามขนาดไหนไม่ได้มืดทึบ เหมือนกับเต็นท์ทั่วไปนะครับแล้วก็ยืนสบายอากาศโปร่งโล่งมากที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเด่นมากของ Alfheim ที่ไม่มีในเต็นท์อื่น ก็คือหลังคาชมวิวครับ หรือ Stargazer ก็คือ จุดระบายอากาศด้านบนซึ่งเป็นจั่วครอบนะครับ เราสามารถจะ ดึงสาย จากข้างในเนี่ย ครับ ชักขึ้น เปิดมุ้งขึ้นมาได้ เห็นไหมครับ แล้วก็มาเกี่ยวไว้ที่นี่ เราสามารถจะกาง Alfheim ได้หลายรูปแบบมากตามที่เราจะต้องการนะครับ แต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกัน เช่นว่า เราอาจจะกาง Alfheim กับพื้นนะครับ แบบนี้เป็น zip in floor ที่จะรูดซิปติดกันนะครับ ซึ่ง ก็จะให้เต็นท์ที่ปิดมิดชิดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าอะไรจะเข้ามา หรือเราจะไม่ซื้อพื้นนะครับ เพราะตอนซื้อ Alfheim เนี่ยเราสามารถจะเลือกได้ว่าซื้อตัวเต็นท์แล้วก็พื้นมาแยกกัน เราอาจจะซื้อเฉพาะตัวเต็นท์ไม่ซื้อพื้นแล้วกาง ข้างล่างก็จะเป็นหญ้าเป็นธรรมชาติเลย เราก็เอาเตียงเอาโต๊ะเอาอะไรมาตั้ง แล้วก็ใส่รองเท้าเดินเข้ามาได้ ก็จะเป็นกระโจมเท่ๆ ที่สามารถจะใช้งานได้แบบดิบๆได้ อุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมว่ามีประโยชน์มากแล้วเด็ดมากสำหรับเต็นท์ Nordisk ทุกรุ่นเลยนะครับ ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า inner cabin หรือว่าห้องภายใน หรือบางคนก็เรียกว่ามุ้งนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ข้างในเนี่ย เต็นท์ Nordisk เกือบทุกรุ่นจะมีอันนี้นะครับ เราสามารถจะซื้อเพิ่มได้ พอเราซื้อมาเพิ่มเนี่ยทำให้เรามีห้องส่วนตัวภายในที่มีมุ้งปิดมิดชิดนะครับ ทำให้เราไม่ต้องกังวล เราจะเปิดประตูหน้าทิ้งไว้เดินเข้าเดินออก ถ้าเราไม่ใช้พื้นนะครับ เราก็ตั้ง โต๊ะทำกับข้าวกันในนี้ก็ยังได้ถ้าฝนตก นะครับ เสร็จแล้วก็กลางคืนก็กางมุ้งขึ้นมา ทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องแมลง นะครับ กลางวันเปิดประตูให้แมลงเข้างั้นไม่เป็นไร กลางคืนเรา กันห้องขึ้นมา อย่าง Inner Cabin ของ Alfheim เนี่ย ซื้อทีเดียวจะได้เป็น 2 ห้อง ห้องหนึ่งนอนได้ 2 คน ก็นอนได้ 4 คนสบายๆ หรือ คุณพ่อบ้านจะนอนข้างนอก cabin ก็นอนได้อีกนะครับ 5-6 คนในเต็นท์นี้สบายๆมาก หลายรูปแบบมากครับที่คุณจะกาง Alfheim ได้ เราสามารถจะติดตั้ง มุ้งเข้าไปหรือมุ้งหรือ Inner Cabin เข้าไปกับ Alfheim ได้ง่ายๆเลยครับ เพียงแต่จับ มันมาเกี่ยวกับตะขอที่มีอยู่รอบเต็นท์ เราก็สามารถจะมีห้องนอนแบ่งเป็น2ห้องข้างใน ได้อย่างง่ายๆเลย ใน Inner Cabin นะครับ มี partition แบ่งเป็น2ห้อง ซึ่งเราสามารถจะถอดออกได้นะครับ จะเปิดออกได้ ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ เปิดทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นห้องโถงใหญ่ห้องหนึ่ง ในแต่ละห้องของ Inner Cabin เนี่ย ก็จะมีประตูเข้านะครับ ซึ่งเป็น มุ้งนะครับ ปิด กันแมลง หรือถ้าเราต้องการความเป็นส่วนตัว ก็มีผ้าอีกชั้นหนึ่งนะครับ เราอาจจะเปิดประตูหน้าไว้เพื่อให้ระบายอากาศในวันอากาศดีๆนะครับ แล้วเราก็ ปิดด้านใน เพื่อความเป็นส่วนตัวของเราได้ครับ Nordisk Alfheim ครับ เป็นเต็นท์ทรงที่สวยงามมาก อยู่สบายมาก เหมือนกับเต็นท์ Legacy เต็นท์ทุกรุ่นของ Nordisk ที่ใช้ผ้า Technical Cotton นะครับ กันฝนสนิท ระบายอากาศดีเยี่ยม แสงส่องลงมาข้างในอบอุ่นสวยงามมาก มีช่องเปิดให้เราชมดาวชมพระจันทร์ตอนกลางคืนได้ สามารถจะใช้งานได้หลากหลายครับ จะใช้พื้นไม่ใช้พื้น จะเติมห้อง cabin เข้าไป เป็นเต็นท์ที่ใช้แล้วก็จะรักครับ มันจะอยู่กับคุณนานมากนะครับ การที่ใช้วัสดุ technical cotton แล้วก็ไม่มีชิ้นส่วนพลาสติกเป็นเทป ไม่มี coating ภายในเนี่ยทำให้เต็นท์เหล่านี้มีอายุยืนยาวนับ 10 ปี ซื้อเต็นท์ดีๆ สวยๆ ครั้งเดียว แล้วก็ใช้กันยาวๆไปเลยครับ มี 2 ขนาดให้เลือก 19.6 และ 12.6 ตารางเมตร Nordisk Alfheim ครับ